สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะครูแพรมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า Elgato Stream Deck อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับงานในออฟฟิศของเราได้นะคะ ใครที่อยากทำงานให้ง่ายแล้วก็ไวขึ้นนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย ก่อนที่เราจะเข้าไปดูการใช้งานจริงนะคะ มาดูหน้าตาของเขาก่อนนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะประกอบด้วยปุ่มหลาย ๆ ปุ่มนะคะ เอาไว้รับคำสั่งจากเรา ปกติเวลาที่เราใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช่ไหม เราอาจจะต้องทำหลายขั้นตอนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดเลือกการใช้งานที่เราตั้งค่าไว้นะคะ จาก Stream Deck เนี่ยกดปุ๊บ เขาก็จะไปทำหลาย ๆ ขั้นตอนพวกนั้นเนี่ยให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เราก็แค่กดแค่ปุ่มเดียว เขาก็จะไปทำงานตามที่เราตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของรุ่น Stream Deck นะคะ เขาก็จะทำออกมาหลายรุ่นด้วยกัน แต่หลัก ๆ แล้วสิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือจำนวนปุ่มแล้วก็รูปร่างที่แตกต่างกันนะคะ ตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวที่แพรใช้งานประจำนะคะ จะมีทั้งหมด สิบห้า ปุ่มด้วยกัน ส่วนด้านหน้า สอง ตัวนี้นะคะ เพิ่งได้รับมาจากทาง Elgato นะคะ ซึ่งเป็นตัวล่าสุดเลยนะ ตัวด้านขวาเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัวที่แพรมีนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบห้า ปุ่มด้วยกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นดีไซน์ใหม่ Mark ทู นะคะ ก็จะมีดีไซน์ฐานที่แตกต่างกันไปนะ ก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนตัวด้านซ้าย Stream Deck Neo นะคะ เขาก็จะมีทั้งหมด แปด ปุ่มนะคะ แล้วก็จะมีจอ Info ด้านล่างนะคะ เพิ่มเข้ามา แล้วก็พิเศษ สอง ปุ่มตรงนี้นะคะ เอาไว้ใช้เลื่อนเปลี่ยนหน้าโปรแกรมนะคะ อ่า เวลาที่เราเลื่อนเนี่ย ตัวปุ่มต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการตัวเล็กๆ เอาไว้ใช้งานบนโต๊ะทำงานนะคะ แบบมินิมอลหน่อยเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของอุปกรณ์ตัวนี้กันนะคะ อันนี้จะเป็น setup ปุ่มที่แพรไว้ใช้ตอนทำงานนะคะ หน้าแรกสุดเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานแบบทั่วๆไปนะคะ บนสุดเลยที่เห็นเป็นโลโก้โปรแกรมเนี่ย เวลาที่เราต้องการเปิดโปรแกรมนะคะ เราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้โดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวแพรกดให้ดู อ่าพอกดปุ๊บโปรแกรม Excel ก็เปิดขึ้นมาเลยนะคะ ก็โปรแกรมไหนที่ใช้งานเป็นประจำเนี่ยแพรก็จะเอามาไว้ด้านบนตรงนี้นะคะ ส่วนแถวที่สองนะคะ ก็จะเอาไว้ใช้ใส่พวกคำสั่งที่ต้องการความรวดเร็วเวลาเรียกใช้งานนะคะ พวก Capture หน้าจอ Show Desktop นะคะ พอกดปุ๊บนะคะ นี่กด Show Desktop มันก็จะกลับมาที่หน้านี้เลยนะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นโลโก้เว็บไซต์ก็จะเป็นทางลัดไปเว็บไซต์นะคะ ที่แพรใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็เอาลิงก์มาใส่ไว้ที่ปุ่มพวกนี้เลย เวลาที่จะจะค้นหาอะไรแบบไวๆเนี่ยแพรก็กด Google ปุ๊บ นี่มันก็จะเข้าหน้านี้พร้อมที่จะค้นหาเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูปุ่มหน้าถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในโหมดของแบบเริ่มทำงานจริงจังแล้วนะคะ เป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้งานกับเฉพาะบางโปรแกรมนะคะ อันนี้แพรเซตไว้สำหรับการใช้งาน Excel อ่ะหน้านี้จะเป็นการสั่งการ Excel แบบพื้นฐาน สั่งปิดไฟล์ เปิดไฟล์ เซฟไฟล์ หรือว่า เอาตัวฟิลเตอร์ออกมานะคะ ฟิลเตอร์หน้าตาแบบนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเรียกใช้งานตัวคีย์ลัดตัวนี้นะคะ มันต้องกด สาม ปุ่มพร้อมกันนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเราสามารถตั้งค่าให้เขากดปุ่มแทนเราได้อะพอกดปุ๊บมาและกดอีกทีหนึ่งก็ปิดนะคะ ไวมากไม่ต้องใช้ สอง มือนะคะ ใช้แค่นิ้วเดียวเท่านั้น แล้วก็ปุ่มที่เห็นในหน้านี้นะคะ เว็บไซต์ของ Elgato เนี่ยเขาจะมีให้โหลด โหลดมาแล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้ทันทีนะคะ เพราะว่าเวลาติดตั้งเนี่ยเขาก็จะมีการบันทึกพวกคีย์ลัดในแต่ละคำสั่งไว้ให้เลยนะคะอ่ะให้ดูหน้าถัดไป อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่มันไม่มีในตัวฟรีนะคะ ก็มีทำขึ้นมาเอง ยกตัวอย่างเช่นพวกการทำงานที่มันต้องใช้หลายขั้นตอนนะคะ กดคีย์ลัดครั้งเดียวอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ออกมานะคะ ต้องกดหลายครั้งนะ ยกตัวอย่างเช่น การกดแยกหน้าจอนะคะ เวลาที่ต้องการทำงาน Excel สอง หน้าจอพร้อมกันเนี่ยอ่ะแพรก็เซตไว้เป็นตัวนี้นะคะ พอกดปุ๊บเนี่ยเขาก็แยก สอง หน้าจอให้อัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นการตั้งค่าปุ่มแบบ Multi Action นะคะ เขาก็จะทำงานเป็น step step ตามที่เราตั้งค่าไว้อ่าหรือถ้าเกิดเป็นการใช้งานที่ซับซ้อนขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะเซตเป็นปุ่มที่เอาไว้ run macro ที่เราทำได้นะคะ ตัวนี้โปรแกรมของ Stream Deck เนี่ยเขาก็มี Support run macro ได้ด้วย ก็เห็นวิธีการใช้งานกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งปุ่มคำสั่งต่างๆกันดีกว่า หลังจากที่ต่ออุปกรณ์กับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ เป็นตัวเดียวกันเลยกับที่ตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์เราโชว์อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นปุ่ม default ของเขาเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถกดใช้งาน test ได้จากหน้านี้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเพิ่มเติมคำสั่งเข้าไปนะคะ ให้มาดูที่ด้านขวานะคะ จะเป็นคำสั่งที่เราสามารถเรียกใช้ได้นะคะ หลักๆเนี่ยให้ดูที่ System นะคะ ก็จะเป็นพวกคำสั่งพื้นฐานนะคะ อย่างเช่นเปิดไฟล์นะคะ ก็จะเป็นคำสั่ง Open อ่ะเดี๋ยวทดลองดูสักตัวหนึ่งนะคะ เวลาที่เราต้องการเอาคำสั่งพวกนี้ไปติดตั้งไว้ที่ปุ่มตรงไหนนะคะ เราก็ลากไปวางอ่าสามารถเลื่อนลากแบบนี้ได้นะคะ จะไปแทนที่ตัวเดิมก็ได้อ่ะไปวางไว้อย่างนี้มันก็จะสลับกันอ่ะเราก็จัดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วเวลาที่จะใส่ตัวคำสั่งไปที่โปรแกรมเนี่ยเราก็คลิกนะคะ อันนี้มันจะเป็นคำสั่ง Open ใช่ไหม เราต้องเลือกนะคะว่าเราจะ Open อะไรนะคะ ในส่วนนี้เราจะเปิดโปรแกรมขึ้นมา เราก็ใช้เป็น Open Icon ที่เป็นรูปไฟล์อันนี้นะคะอ่าแล้วเราก็ browse ไฟล์ที่เราต้องการเปิดในที่นี้ทำเป็นปุ่มเปิด Excel นะคะอ่าก็คลิกเลือกตัวโปรแกรม Excel นะคะที่อยู่ในตัวโฟลเดอร์ Program Files เสร็จแล้วก็กดเปิดนะคะ ก็จะมีไอคอน Excel ขึ้นมาแล้ว ตรง title ตรงนี้นะคะ เราสามารถลบได้นะคะ หรือว่าแก้ไขข้อความก็ได้ ตรงจุดนี้สามารถปรับแต่งตัว format ได้เลยตามใจชอบนะคะ อันนี้แพรขอลบออกไปนะคะ เราก็จะได้ปุ่มเปิด Excel มาแล้วนะคะ ทดลองเปิดขึ้นมา อ่า ก็จะได้เป็นหน้าต่าง Excel อีกอันหนึ่งอ่ะ มาทดลองคำสั่งอื่นๆบ้างนะคะ เว็บไซต์ อ่า ทดลองดู ลากมาวางนะคะ สมมติอันนี้อยากใส่เป็น Google ก็สามารถพิมพ์ชื่อ ดับเบิลยู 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 นะคะ ที่ ยู อาร์ แอล ลงไป อ่า แบบนี้นะ พอพิมพ์เสร็จเขาก็จะมีโลโก้เว็บไซต์ขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเกิดพิมพ์ตรง หรือถ้าจะเป็นคีย์ลัดนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของ Hotkey นะคะ Hotkey ก็ทดลองวาง สมมุติ Ctrl C เราจะมาพิมพ์ที่ตรงนี้นะคะ พอกด Ctrl C ปุ๊บ มันก็จะขึ้น text ที่ตรงนี้นะคะ ทั้ง Title แล้วก็ Hotkey อ่า ถ้าเกิดเราอยากบันทึกใหม่นะคะ เราก็มาแก้ที่ Hotkey นะ เป็น Ctrl X อ่า เป็นตรงนี้ Title ก็คือเปรียบเสมือนเป็น Label นะคะ บอกว่าปุ่มนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็น Cut แล้วก็พวกปุ่มพวกนี้นะคะ นอกจากที่จะใส่ Title เข้าไปได้แล้วเนี่ย เราสามารถคลิกแล้วก็เปลี่ยนไอคอนได้นะคะ ตัวเปลี่ยนไอคอนเนี่ยจะเลือกจากไฟล์ที่อยู่ในเครื่องก็ได้ หรือว่าจะสร้างใหม่ ก็กดตรงนี้ หรือจะเอาตัวที่เขามีให้อยู่แล้ว มันก็จะมีเป็นไอคอน library นะคะ คลิกขึ้นมาก็จะมีตัวไอคอนให้ใส่ก็เลือกใส่เข้าไปนะคะ มันก็จะมาปรากฏที่ตรงนี้ก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ด้วยพวกนี้ ในส่วนของชุดคำสั่งด้านขวานะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการดาวน์โหลดเพิ่มเนี่ย เราสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Marketplace นะคะ ก็มากดที่ตรงนี้ได้เลยพวกชุดคำสั่งนะคะ มันจะเป็นในส่วนของ ปลั๊กอิน นะคะ แต่ว่าเราสามารถดาวน์โหลดอย่างอื่นเข้าไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไอคอนหรือโปรไฟล์นะคะ ก็คือดาวน์โหลดแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย เวลาอยากหาตัวโปรแกรมไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้นะคะ สมมุติต้องการหาปลั๊กอินไปใช้กับพวก Excel นะคะ ก็เลื่อนลงมาดูตรงนี้ เขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ อันนี้ปลั๊กอิน อันนี้ไอคอนนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งแบบฟรี แล้วก็ไม่ฟรีนะคะสำหรับตัวปลั๊กอินที่ติดตั้งแล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่รวมกันที่เมนูนะคะ ให้เราได้เลือกใช้ มีปลั๊กอินที่น่าใช้เยอะเลยนะคะ แนะนำตัวหนึ่งนะ ที่แพรใช้งานบ่อยเลยนะคะ ก็คือ Outlook Instant Mail นะคะ ตัวนี้เราสามารถเซตเป็นอีเมล template ไว้ได้นะคะ สำหรับเมลไหนที่เราส่งบ่อยๆนะคะ เนี่ยแพรก็เอามา list ใส่ไว้ที่ตัว Stream Deck นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกใบกำกับภาษี ใบเสนอราคา พวกนี้เวลาส่งเมลใช่ไหมเนื้อหามันก็จะคล้ายๆเดิมนะคะ เราก็สามารถที่จะเซตเป็นเนื้อหาไว้ได้เลยนะคะ แล้วเวลาที่เราเรียกใช้งานนะคะ เราไม่ต้องไปเปิดตัวโปรแกรม Outlook เลยนะคะ สมมุติจะส่งไฟล์เรียนแพรก็แค่มากดปุ่มนี้นะคะ แล้วพิเศษนะ ถ้าเกิดแพรมีไฟล์ที่จะต้องส่งไปด้วยเนี่ย แพรก็กดเลือกไฟล์ที่ต้องการส่งนะคะ แล้วค่อยกดปุ่มที่ Stream Deck พอกดปุ๊บเนี่ยไฟล์ตัวนี้นะคะเขาก็มาแนบไว้ในอีเมลพร้อมกับเนื้อหาที่แพรเซตเป็น template เอาไว้แล้วนะคะ ช่วยลดเวลาไปได้เยอะเลย เพราะว่าเราไม่ต้องทำใหม่เองทั้งหมดสำหรับการใช้งานตัว Elgato Stream Deck ก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียการนำอุปกรณ์นี้ไปใช้ในออฟฟิศกันนะคะ เป้าหมายเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ